กลับมาย้อนกลับมาหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคประชาชนคือใครล่ะ
คุณศิริกัญญาตันสกุลค่ะ
เมื่อวานนี้ว่ายังไง
พูดบนเวทีตอนหนึ่งนะคะว่ากำแพงภาษีของสหรัฐเนี่ยขอเสนอแนวทาง สาม อาร์ ที่สหรัฐใช้รับมือตลาดหุ้นดิ่งลงเหว
อ๋อที่เคยมาพูดนี่
ค่ะ
ใช่ไหมตอนหนึ่งเก้าสามศูนย์ใช่ป่ะ Great Depression น่ะ
อ่า R ตัวแรกก็คือ Relief การเยียวยาผลกระทบเฉพาะหน้า
R ตัวที่สอง
Recovery กระตุ้นการบริโภค
ซึ่งสภาพัฒน์กำลังเตรียมแผนกระตุ้นระยะสั้น
อัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจ
อันนี้ที่กระทรวงการคลังกับสภาพัฒน์ที่คุณพิชัยชุณหวชิระเคยบอกใช่ไหม
ค่ะ
ว่าจำเป็นต้องใช้เงินขนาดสักห้าแสนล้านแต่ไม่ได้แปลว่าแหล่งเงินจะต้องมาจากการกู้เท่านั้นอาคุณหมายว่ายังไงนะ
บอกว่า
ไอ้ในส่วนนี้เนี่ย
เป็นแผนระยะสั้นที่สภาพัฒน์ได้เตรียมเอาไว้อัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจเน้นระบบแหล่งน้ำในชุมชนส่งเสริมภาคการเกษตรเราเห็นด้วย แต่ไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะกระตุ้นการบริโภคไตรมาสสองด้วย ดิจิตอลวอลเล็ต
เพราะ
ควรจะสงวนเอาไว้ในเรื่องที่มันจำเป็นจริงๆค่ะ
เก็บกระสุนเอาไว้ใช่ไหม ขณะเดียวกัน R ตัวที่สามคือ Reform
การปฏิรูปโครงสร้างเศรษฐกิจอันนี้เป็นระยะยาวค่ะ
อืม
มองการกู้ ห้าแสนล้านบาทเป็นภาพลวงตาทั้งสิ้นถ้าจบปีงบประมาณหนี้สาธารณะจะอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
จะกู้ได้เพียงแค่ เจ็ดจุดแปด แสนล้าน
อืม
ถ้าเรากู้ ห้าแสนล้านจะเจอกับดักงบปี หกเก้า ที่ต้องกู้เพิ่มเพื่อชดเชยขาดดุลอยู่ดีจะไปชนเพดาน หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เชียร์รัฐบาลแต่เราจำเป็นต้องขยายเพดานหนี้สาธารณะให้มากพอที่จะใช้ในสถานการณ์ความเป็นจริงไม่เช่นนั้นจะไม่มีงบเพียงพอเยียวยากระตุ้นและปฏิรูปประเทศ เรามาเชียร์รัฐบาลให้เสนอแผนแก้ไขทางอื่นเนี่ยไม่มีแล้วนอกจากปฏิรูปโครงสร้างประเทศ
อาจต้องปฏิรูปโครงสร้างขณะเดียวกันกู้มีความจำเป็น อาคุณศิริกัญญาว่าอย่างนั้นใช่ไหม
ด้วยนะคะก็คือที่รัฐบาลจะกระตุ้นการบริโภคนะคะในไตรมาสสองนะคะด้วยดิจิทัลวอลเล็ตนะคะก็ตอนนี้ก็มีสัญญาณค่อนข้างชัดแล้วเพราะว่ามาจากนายกรัฐมนตรีว่าจะเดินหน้าต่อตรงนี้ในยามนี้นะคะในยามที่ผลกระทบเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะหนักขนาดไหนนะคะการเจรจาจะสำเร็จผลขนาดไหนก็ยังไม่ทราบก็คงจะต้องตุนกระสุนเอาไว้ในในเรื่องที่จำเป็นจริงๆนะคะการที่จะกระตุ้นการบริโภคตอนนี้อาจจะไม่เหมาะเรื่องแรกก็คือเนี่ยค่ะตั้งศูนย์กลางการตัดสินใจเสียทีนะคะดูเหมือนเป็น ศัพท์ทางการทหารนิดหน่อยนะคะเวลาเกิดสงครามขึ้นมาก็จะต้องตั้งศูนย์ตั้งศูนย์อำนวยการขึ้นมานะคะเพื่อรวมศูนย์การตัดสินใจต่างๆแล้วก็มีกลไกที่จะประสานงานกับฝ่ายต่างๆทั้งภาครัฐภาคเอกชนให้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะคะการสื่อสารนะคะก็ต้องมีการ Reform ครั้งใหญ่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการสื่อสาร ของภาครัฐของรัฐบาลเองก็ยังคงไม่ค่อยเป็นเอกภาพเท่าไหร่นะคะแล้วก็ในยามนี้เนี่ยการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาชัดเจนสม่ำเสมอเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญนะคะที่จะทำให้เกิดความเชื่อมั่นลดความสับสนไปได้นะคะฟังช่วงนี้เนี่ยเรื่องของการ แนวทางการเจรจาก็ดีนะคะตกลงว่าจะได้เจรจาเมื่อไหร่ก็ดีหรือแม้แต่กระทั่งแพ็กเกจในการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยนะคะตอบไม่เหมือนกันเลยสักคนก็อยากจะเน้นย้ำว่านโยบายการเงินการคลังเนี่ยมันถึงวันที่จะต้องทำให้มันสอดคล้องกันได้แล้วนะคะ นโยบายการคลังก็กำลังคลำทางอยู่ตอนนี้นะคะก็ดูเหมือนจะมีแนวทางอยู่ บ่ายวันนี้นะคะนโยบายการเงินดิฉันคิดว่ากระสุนทั้งหมดที่เคยตุนมานะคะก็ได้เวลาใช้แล้วค่ะเวลานี้เป็นเวลาที่ดีที่สุดแล้วค่ะไม่มีช่วงไหนที่จะดีไปกว่านี้อีกแล้วนะคะสุดท้ายก็อย่าลืมประเด็นเรื่องการเมืองประเด็นเรื่องการเมืองสิทธิมนุษยชนและการต่างประเทศวันนี้เราเห็นแล้วว่ามันกลับมา กระแทกทางเศรษฐกิจได้อย่างที่เราไม่คาดคิดทางปลัดคลังออกมาบอกหน้านี้บอกว่าโอ้หนี้สาธารณะเรามีแค่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะกู้ได้แน่นอนห้าแสนล้านเนี่ยมันแค่ สามเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ยังไม่ชนเพดานนะคะก็บอกว่าเป็นภาพลวงตาทั้งสิ้นนะคะ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะนั่นก็คือยังไม่จบปีงบประมาณถ้าจบปีงบประมาณเนี่ยก็คือหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จะขึ้นไปที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รูมนะคะพื้นที่ที่เราจะกู้ได้เนี่ยจะเหลืออยู่แค่ เจ็ดจุดแปด แสนล้าน ถ้าเรากู้ห้าแสนล้านหรือว่าอะไรก็ดีเราก็จะเจอกับดักต่อไปก็คืองบปีหกเก้านะคะงบปีหกเก้าเนี่ยก็จะก็จะต้องกู้เพิ่มเพื่อชดเชยขาดดุลอีกนะคะดังนั้นเนี่ยมันก็จะไปชนเพดานละที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อยู่ดีดังนั้นเนี่ยก็ดิฉันไม่ได้เชียร์รัฐบาลหรือว่าอะไรแต่ว่ามันเป็นสภาพความเป็นจริงที่มันจะต้องเกิดขึ้นก็คือเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องขยายเพดานหนี้สาธารณะนะคะไม่อย่างนั้น
อ่ะ มองอย่างคนกลางจากฟังจากทั้งสองภาคส่วนในช่วงที่ผ่านมาด้วยนะ มันมีบางข้อที่ไม่ตรงกันคือเรื่องวันเจรจา ถูกไหม
ค่ะ
วันเจรจาตกลงเขาเลื่อน หรือเราเลื่อนหรือเพราะอะไร อันนี้ไม่ตรงกัน ถ้าฟังจากฝ่ายค้านค่อนข้างเชื่อเลย ผลกระทบจากกรณีดรพอลแชมเบอร์กับกรณีอุยกูร์ มีส่วนสำคัญทำให้เขายังไม่รับนัดเจรจา แต่ฝั่งรัฐบาลไทยบอก เราประสานงานพูดคุยตลอดทุกวันเลย กับ ยู เอส ที อาร์
ค่ะ
ผู้แทนการค้าอเมริกาด้วยก็คุยกันตลอดอันนี้ไม่ตรงกัน ขณะที่เนื้อหา อาฝากหนึ่งบอกต้องเอาให้ชัดไพ่เรามีอะไร อีกฝากหนึ่งฝากรัฐบาลบอก อาก็ไม่มีใครเอามาเปิดเผยหรอกมันต้องเก็บเอาไว้กับการที่จะไปพูดคุย ข้อต่อมาเรื่องการเยียวยา เอาฟังดูทางนี้บอกต้องการความชัดเจนหมายถึงฝ่ายค้าน ฝากของรัฐบาลถ้าฟังดูก็มีการเตรียมแต่พูดเอาไว้เรื่องซอฟท์โลนจำได้ไหม
ค่ะ
เพื่อจะมาช่วยภาคเอกชนผู้ประกอบการที่มีปัญหาถ้าเกิดภาษีเขามีปัญหาแต่ฟังว่าเหมือนยังมีเวลา เก้าสิบ วัน อ่ะอันนี้เห็นตรงกันเรื่องเยียวยา ให้ที่ยังไม่เห็นตรงกันอีกก็คือเรื่องงบกระตุ้นเศรษฐกิจ ฟังจากคุณศิริกัญญาย้ำเป็นครั้งที่หนึ่งร้อยว่า อย่ากระตุ้นแล้ว ด้วยดิจิตอลวอลเล็ต
ดิจิทัลวอลเล็ตไม่เห็นด้วย
เก็บกระสุนเอาไว้เอามาใช้อย่างอื่นเพราะเรามีข้อจำกัดอยู่
ค่ะ
อ่า แล้วทางฝ่ายรัฐบาลยืนยันว่าจะเดินหน้าถูกไหม
ค่ะ
เฟสสามเหมือนเดิมเฟสสี่กลุ่มวัยทำงานก็ตามกำหนดงบประมาณมีอยู่แล้วอีกแสนห้าหมื่นล้านถูกไหม แล้วมีอะไรอีกล่ะ อ่าเท่าที่ก็ดูกันเนี่ย มีอะไรอีก เอ่อเกี่ยวกับ นโยบายการเงินการคลังต้องสอดคล้องกัน อาคุณหมายเมื่อวานนี้แทงถูกเพราะแบงก์ชาติลดดอกเบี้ย เพราะเมื่อตะกี้ฟังดูก็เหมือนกับว่าแบงก์ชาติถึงเวลาแล้วนโยบายการเงินถูกไหม อ่าขณะเดียวกันนโยบายการเงินการคลังต้องสอดคล้องกัน อันนี้เราก็ไม่รู้ท่านผู้ชมวินิจฉัยดูว่าสอดคล้องกันไหม ในช่วงที่ผ่านมา อ้าวแล้วมีอะไรอีก ประเด็นอื่นเรื่องเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ ฟังจากคุณพิชัยชุณหวชิระก็ทำ ถูกไหมที่มานั่งกันตรงนี้
ค่ะ
อ่าแต่อาจจะยังไม่ออกมาหนึ่ง สอง สาม ฟังฝ่ายค้านดูจะคาดหวังว่ามันต้องออกมาหนึ่ง สอง สาม
อืม
อ่ะ นี่เป็นภาพใหญ่ๆส่วนหลังจากการ จัดงานที่ว่านี้ คุณเท้งหัวหน้าพรรค ก็ยืนยันว่า อาจจะต้องเลี่ยงฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดกับประเทศไทย อ่ะฟังดูซิ
ที่สำคัญที่สุดนะครับเราต้องพยายามหลีกเลี่ยงฉากทัศน์ที่เลวร้ายที่สุดกับประเทศไทยนะถ้ามีการส่งออกของประเทศไทยที่หดตัวค่อนข้างเยอะเนื่องจากผลกระทบที่เกิดขึ้นมีเรื่องของสินค้าต่างประเทศที่ล้นทะลักเข้าประเทศไทยเป็นจำนวนมากนะก็อาจจะส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุปทานรวมถึงระบบเศรษฐกิจภายในประเทศนะอาจจะเกิดถึงขั้นวิกฤตเศรษฐกิจอีกครั้งในอนาคตนะเพราะนั้นสิ่งที่พวกเราต้องเตรียมรับมืออย่างเต็มที่นะตอนนี้ก็คือการหามาตรการต่างๆที่ได้พูดคุยกันในเวทีนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดฉากทัศน์นั้นขึ้นนะครับรวมถึงการมองไปในระยะยาวนะครับอย่างที่ได้ให้สัมภาษณ์ไปเมื่อก่อนหน้านี้นะพื้นที่ทางการคลังที่เหลืออยู่นะครับที่คุณศิริกัญญาบอกว่าถ้าจะต้องมีการกู้และรัฐบาลในสมัยหน้าๆเนี่ยจะต้องพูดง่ายคือมาเป็นมีส่วนรับผิดชอบด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยทำยังไงที่การกู้เงินในครั้งนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้แล้วก็แก้ไขปัญหาแล้วก็ลงทุนได้อย่างถูกจุดมากกว่าจะให้พูดในเชิงของระบบงบประมาณณปัจจุบันเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับตามข้อเท็จจริงนะครับว่าอาจจะยังยากอยู่ในฐานะนักการเมืองนะครับในฐานะพรรคการเมืองหรือว่ารัฐบาลเนี่ยก็คงจะต้องใช้ความรับผิดรับชอบต่อประชาชนเป็นหลักประกันนะครับการกู้เงินใดๆที่จะเป็นหนี้ของลูกหลานในอนาคตนำมาใช้ในการแก้วิกฤต รวมถึงป้องกันไม่ให้การเกิดวิกฤตไม่ให้เกิดวิกฤตของประเทศในอนาคตเนี่ยก็ควรจะต้องใช้จ่ายอย่างมีความรับผิดรับชอบต่อสาธารณะ
นี่ท่านผู้ชมแต่แน่นอนโดยทั่วไปของพื้นที่ข่าวคนไม่ค่อยติดตามกันลึกนักหรอกทั้งที่ความจริงเรื่องใหญ่นะในมุมภาษีทำเนี่ย